เอาเลยครับสวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผมใน MARO นะครับผม
กับผมด้วยครับ
นี่เลยครับผมกับกาโลโลโลนะครับดูหน้าผมครับเฮ้ยดูดีโอ้โหไหลกระแทกจอหลอกกระแทกใจไอ้ฮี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  อะไรวะนั่น วันนี้ก็มาแข่งรถนะครับผม R38 เฮ้ยไม่ใช่ R32
ไม่เอาไหมครับ
มีคนโทรมาแป๊บนึงนะ โอ้โห
ข้างกระเป๋า 150 ค่ะ
กาซา 38ลูกไม่ใช่1 2ลูก
หาไหมครับ
ทั้งหมด 3,000
ชิบหาย
ใช
บาทกระเป๋า 150
่
เลี้ยงหน่อยครับเสี่ย
ค่ะ
ได้ครับเปล่าแล้วครับ
นี่เห็นไหมครับผม R32 ดิ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
มีหลายคันมากๆเลยนะครับผม
มีใครไหมนี่
มีคันสีแดงคันสีดำคันสีพอยต์ไม่ใช่สีน้ำตาล
ท้อใจกับพี่จริงๆผม กระเป๋า 80ครับ
ต้องแบบนี้สิ ได้บรรยากาศแบบนี้แหละ
เรา
อันนั้นก็พี่กระหล่ำนะครับกับพี่ดีซอฝากติดตามเขาด้วยนะครับผมเขาเป็นคนที่ผมชอบมากนะครับผมโอ้ my god
เบอร์ไปพี่ก็ตอนนี้
ผมเป็นอะไร วะเดี๋ยวนี้